ผมรักคุณ
ถุงมือค่ะ ก็เอาไปเสิร์ฟเลยค่ะ
ป้อนข้าวหนาด้วยเหรอคะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ
สวัสดีครับ บ้านไร่ตุรกี
<laughs> ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะพาทุกคนนะคะ ไปเก็บกระเทียมนะคะที่บ้านย่านะคะ แล้วเราก็จะเอามาทำเมนู What เมนู
Menu is ทุกคน very very special today. Think about what?
Why they must be? Just tell.
<laughs> The menu is ไส้กรอกไก่. That's my best food in Thailand.
Okay, so let's go then. Let's go pick the garlics.
Okay, ทุกคน see you. But เผ็ดไส้กรอกไก่
Okay,
Yes, you're gonna make เผ็ด or what?
I'm gonna put bomb inside.
If not เผ็ด, I not eat. You know, ทุกคน
Chili, okay.
if not เผ็ด, I not eat.
ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านย่ากันเลยค่ะ ไปค่ะ ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือสวนของย่านะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบนะคะ แล้วก็เป็น
Mom, cucumber ทุกคน Big. I gonna pinch one or what? From mom.
Try try.
Yes, ทุกคน I pinch from mom cucumber one. I want to test me. Oh. Ah, I test. อร่อยมากๆ
<laughs> อันนี้นะคะทุกคนเห็นแดงๆอย่างนี้ก็คือ เป็นดอกของทับทิมนะคะ
ทุกคน Yes, ที่รัก For you pomegranate flower.
นี่เดี๋ยวปู่มาเห็น This one it can be fruit.
I lose two fruit for you only because
ค่ะเราสามารถตากแห้งนะคะ แล้วก็เอาไปทำเป็นชามีประโยชน์นะคะ มีการสำรวจออกมาแล้วว่าการทดลองนะคะว่าช่วยลดน้ำตาลในเลือดแบบได้ดีมากๆเลยนะคะ บ้านใครมีทับทิมนะคะ ทุกคนก็ลองเอามาตากแห้งแล้วก็เอามาลองทำชานะคะดูนะคะ นี่ก็ได้แล้วนะคะ เนี่ยกลายเป็นผลแล้วนะคะ อันนี้ส้มก็ยังเต็มต้นอยู่ นี่อันนี้เป็นส้มหน้าร้อนนะคะ มันยังไม่สุกนะคะยังเปรี้ยวอยู่
อ่ะ
กระเทียมค่ะทุกคน
Ha, güzel. นี่ทุกคน Fresh. I taste. Mom's garlic.
พอแล้วเหลือปากนี่
อร่อยมากๆนะทุกคน
พอแล้ว
Give me one more. It's good for my heart.
อ่ะ
อร่อยนะทุกคนอร่อยมากๆ
ย่าขำ <laughs> ย่ามอง
Tonight, good smell for all the house. Enough for
อือฮึ
ฮะ
โอเค
Tamam. Yeter kal tamam mı? Be.
อือฮึ นี่ค่ะ กระเทียมสดของย่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บผลโลควอตในสวนทานกันนะคะ สดๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวกลับถึงบ้านก็จะเอากระเทียมนี้นะคะ ไปทำไส้กรอกอีสานนะคะ เป็นไส้กรอกข้าวแล้วก็ไส้กรอก วุ้นเส้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะทุกคนอันนี้ก็คือต้นโลควอตของบ้านเรานะคะ ให้บาบักปีนขึ้นไปเก็บ
Yes, tamam.
แต่ว่าหวาน รับประกันความหวานนะคะ ผลโลควอตภาษาตุรกีก็มีหลายชื่อนะคะ มาลทาเอรีก็ได้ เยนิดุนยาก็ได้ มุชมูลาก็ได้ มีหลายชื่อแล้วแต่ แถวนั้นจะเรียกนะคะ แต่ว่าภาษาอังกฤษก็คือโลควอตนะคะ
Evet.
มากินไหม
อร่อยมากๆทุกคนฮะ
กินไหม
What you want?
ตะวัน
You want to eat?
นะ You gonna eat all yourself เหรอ ดูความน้ำใจงามของบ้าบ้านะคะทุกคน
<laughs> Okay.
You are so kind เอาไป หวานอร่อยมาก เอามา ยังไม่ได้ล้าง <laughs> เช็ดๆเอา ไร้สารค่ะ
Let's go.
หวานชื่นใจ นี่ทุกคนค่ะ อันนี้เป็น
Cool.
ลูกแพรนะคะ แต่ว่ามันยังเล็กอยู่นะคะ ยังกินไม่ได้นะคะ โอ้แพรพันธุ์นี้อร่อยมาก ชอบมากเลย เนี่ยค่ะ รอให้มันลูกใหญ่ เดี๋ยวเราจะได้กินกันนะคะ
Anne görüşürüz. Var mı isteğin?
Hadi bakalım çocuğum bak. Hadi iyi akşamlar.
Görüşürüz.
ค่ะนี่นะคะเราก็แกะกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนบ้านไปทำไส้กรอกกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นไส้นะคะ เป็นไส้แท้นะคะ แต่ว่าไส้อันนี้มันคือไส้ของน่าจะเป็นไม่แพะก็แกะอะค่ะฝนซื้อมาเขาจะขายแบบแพ็คใหญ่เลย 90 เมตรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะขายเป็นเมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้นะคะไส้ไปกรอกใส่นะคะ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกันเลยค่ะ ค่ะเราก็แช่ไส้แบบนี้นะคะ ทิ้งเอาไว้นะคะ เพื่อจะได้ลดกลิ่นคาวของไส้นะคะ เราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้บาบ้าตำกระเทียมนะคะ ทุกคน ใส่ไปหมดเลย <laughs> กระเทียมมันจะสดนะคะ มันจะกรอบ มันก็จะเด้งขึ้นมา
No, okay.
ฮะโอเค
Huh?
โอเค โอเค
ทุกคนไม่เผ็ดไม่อร่อย
Enough แล้วมั้ง Is it โอเคนะ
Huh? It's like joke that you told me. This joke.
นี่ example there.
Example there. Okay.
But why you have to check your belly อ่ะ I said
I don't know. It check itself. <laughs> I not do anything. <laughs> ผมรักคุณฉันคิดถึงคุณที่รักคิดถึงไทยแลนด์มากๆ
เรามาปั่นไก่กันนะคะทุกคน อย่าประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าปั่นละเอียดมันจะไม่อร่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ปั่นประมาณนี้นะคะ เราเริ่มมาขยำนะคะ ในนี้นะคะก็จะมีข้าวกับวุ้นเส้นนะคะ สัดส่วนเดี๋ยวเฟิร์นจะใส่เอาไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็มีไก่3กิโลนะคะ ใส่ไปเลย แล้วก็กระเทียมค่ะ
Yes, ทุกคน Tomorrow we going market. We have a salon ทุกคน So tomorrow we going to Sukhumvit night market, Soi 10 near the 7-Eleven supermarket. So see you there. <laughs>
แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็เกลือ
Everybody touch somebody. Let's see be alright.
แล้วก็ซีอิ๊วนะคะ
Yes, to corn. Very alloy after you eat. Who want to come get tickets for tomorrow. After tomorrow, we can eat. So you're welcome.
ซอสหอยนางรมค่ะ พริกไทยนะคะ พริกไทย1ช้อนโต๊ะตำแล้วก็ใช้พริกไทยเม็ดดีกว่านะคะ
Sure.
โอเค
Like this, you must do to corn about 4-5 hours. Like this, you have to mix like this.
4-5 hour ใช่ที่ไหนล่ะ
How much?
มันก็เป็นโจ๊กก็สิ
How much?
Just few minutes
3 minutes. Oh, I happy. I think I gonna stay here for 5 hours to mix this.
ใช่ที่ไหนล่ะ
So good, good.
<laughs> ถุงมือค่ะ มันเป็นถุงมือ
Too small for my hand.
มันเป็นถุงมือของเฟิร์นนะคะ ใส่เฟิร์นเพราะว่าซื้อใส่เฟิร์น มา
Look at the hand to corn. You put your hand back on. Like elephant. <laughs> Mine is elephant feet. <laughs> Big. <laughs> Where is chili?
อะไรอะ
We're not gonna put Thai chili inside, but me alloy. Also put in recipe half kilo chili, Thai chili. <laughs> Really? If not put, not alloy.
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็มาถึงเวลากรอกไส้แล้วนะคะ ปกติเฟิร์นก็ใช้ขวดพลาสติกนะคะ ถ้ามันไม่เยอะแต่ว่าทีเนี้ยมันเยอะมากเฟิร์นก็เลยต้องเอาเครื่อง เฟิร์นไม่ชอบใช้เครื่องเพราะมันเสียงดังนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะลองใช้เครื่องดูนะคะ อันนี้เครื่องเนี้ยไม่ได้ใช้มา5ปีแล้วนะคะ จะให้กรอกไส้ง่ายๆ เราต้องให้เนื้อมันมาปิ่มตรงนี้นะคะ มันถึงจะเข้าได้ง่ายนะคะ มันก็จะมีเข็มนะคะ คอยเจาะเอาไว้นะคะ ไม่ให้มันเป็นอากาศนะคะ แล้วเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคน เสร็จอย่างไวมากเลยใช้ เอ๊ะ ทำไมเราไปใช้มือยัดอยู่ได้ ใช้เครื่องแป๊บเดียวเองค่ะ นี่ค่ะ อีกเส้นแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราทำไปจนหมดเลยนะคะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นกับป้านะคะ ก็จะมาช่วยกันมัดนะคะ อันนี้ก็คือ นี่นะคะ มัดอย่างนี้นะคะ โอเคไหม
Yes. After finish, I can test what?
Not now, we have to
Tomorrow. After tomorrow.
after tomorrow. Have to be a little bit sour.
Okay. But like this can eat or what?
เดี๋ยว เอาอีก
<laughs> Tamam da
Test test
No.
ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ You cut or I do it?
You do it, I just look. <laughs>
Your hand big, so you cut better. Cut like this much อ่ะ
I cut for you. No?
เราไม่มีเชือกที่เอาไว้ทำไส้กรอกนะคะ เราก็เลยต้องหาเชือกอะไรก็ได้ที่หาได้ในบ้านค่ะ ก็ได้เชือกป่าน เวลากรอกไม่ทำให้แน่นนะคะ เราก็จะกลัวมันแตกนะคะ This one is too small. อะไรของเขา What is this made from?
Make from
Tell me the truth. Don't
horse tiles.
Horsetail.
Yeah.
This one is made from like a plant.
Ah, yes. I know, sort of. I know. It's from
Don't guess. Don't guess.
what?
You put Google, don't guess. You just said to me it's horsetail.
This one is sugar cane, make from sugar cane.
ไม่ใช่ Made from seaweed.
So, seaweed.
อ่า
Really? Eat it. Test. <laughs> Eat it. You think I think so, huh?
<laughs> Yeah, that's why I say seaweed.
<laughs> That's why you said seaweed.
ค่ะทุกคนนี่ก็คือทั้งหมดนะคะ นี่ก็คือไส้กรอกทั้งหมดของเราที่เราทำวันนี้นะคะ ไก่3กิโลเนี่ยได้เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเฟิร์นจะตากไว้สักประมาณ1วันถึง2วันนะคะ แล้วแต่ความเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยที่ทุกคนต้องการนะคะ ถ้าแมลงวันมันเยอะเดี๋ยวเฟิร์นก็จะเอาตากในนี้นะคะ2วันถัดมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราจะได้ไส้กรอกที่อร่อยแค่ไหนนะคะค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเฟิร์นก็ตากไว้นะคะ ตากไว้ 24 ชั่วโมงแล้วนะคะ 24 ชั่วโมงแต่ว่าตัดให้มันเป็นท่อนแล้วก็เอามาใส่ถุงนะคะ ประมาณสัก30 ชั่วโมงนะคะ ตีสัก 30 ชั่วโมง 30 กว่าชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไส้กรอกของเราจะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเฟิร์นจะเอาเข้าเตาอบนะคะ จะทอดก็ได้ค่ะ ปกติเฟิร์นจะชอบทอด แต่ว่าครั้งนี้เดี๋ยวเรามาลองแบบปิ้งดูนะคะ กลิ่นหอมเหมือนอยู่เมืองไทยเลย เปรี้ยวอ่อนๆนะคะ เฟิร์นจะอุ่นเตาที่ 200 องศาแล้วก็เอาเข้าเตาได้เลยค่ะ
โอเพจตอบได้ไหม
ก็ได้แล้วนะคะ ตักเสิร์ฟเลย นี่นะคะทุกคนก็เอาไปเสิร์ฟเลยค่ะ ค่ะนี่ก็คือไส้กรอกนะคะ
Gel kalk babana yanaş.
แล้วก็ผักนะ คะ
Babana yanaş.
Afiyet olsun.
So,
Afiyet olsun. Eline sağlık.
ทุกคน TS TS นิดหน่อย
สุดยอด
อยากชิมด้วย อยากชิม
อร่อยนะทุกคน
อร่อยมาก
อยากชิมมาก
นะ
อ่ะลูกอ่ะ
พริก
อันนี้กรอบกรอบ
อ่ะ
นะแม่ อันนั้นกรอบกรอบ
อร่อย
อ่ะให้ลุงชิม
อันนั้นกรอบกรอบเผ็ดอันนั้นกรอบกรอบ
นี่ไงค่ะ
Güzel mi?
โบเชล่ะ พริกขั่วค่ะ Böyle az ısır çok acı.
Hı hı. Isırdım Ayşe.
เปรี้ยวกำลังดีเลยค่ะ
Bana ne?
1 วันครึ่งถึง2 วันนะคะเปรี้ยวกำลังดี ถ้าเปรี้ยวมากก็
Var.
2 วันครึ่งนะคะอย่าถึง3 วัน3 วันเปรี้ยวจู๊ดเลยค่ะ
Onun yarısını bana ver.
นี่นะคะทุกคน ข้างในนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน อร่อยมากอร่อยกำลังพอดีเลยค่ะ
อร่อยมากๆ
Abi ป้อนข้าวหนาด้วยเหรอคะ
Hı hı.
Nasıl?
Çok güzel Ayşe. Meybet.
ไม่อร่อย
Meyaroj. This is pet.
เผ็ด
เผ็ด
เผ็ดมากๆไม่เผ็ดไม่อร่อย
Oradan.
เผ็ด <laughs> พริกเผ็ดมาก
Tamam dur.
เป่าวันนี้ได้ไหม เป่าวันนี้ให้น้ำเป่าให้น้ำเข้ามา เป่าร้องอ่ะ
Oh.
เป่าอีกได้ไหม เป่าอีก
Tam meze olacak. Daha var mı Ayşe? Akşama bana iki tane ayır.
<laughs> Bilmem.
Eline sağlık. Çok güzel olmuş.
This recipe you recommend what? Our
Of course I recommend. I gonna give you not point is number
10.
10. Because why? Most ทุกคน I make it. That's why I give 10 myself. <laughs>
ค่ะทุกคน พวกเราก็อิ่มแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเห็นวิธีการทำนะคะ สูตรนี้นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็จะใส่ไว้ครึ่งสูตรแล้วก็เต็มสูตรนะคะ ทุกคนสามารถเอาไปลองทำกันดูนะคะ รับรองว่าถูกใจ มากๆเลยนะคะ
ครับทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ ขอให้กดไลค์
ไลค์
Right.
เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าของบ้านไร่ตุรกีนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ
สวั
ดีคร
สดีค่ะ
ับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย